Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันจันทร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คลั่งรัก ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง พระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบห้า พระธรรมสองซามูเอลบทที่ สอง ข้อที่ แปด ถึงบทที่ สาม ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด คุณแม่ของฟรานซิส ชาน เสียชีวิตในขณะที่ให้กำเนิดเขา และตั้งแต่เด็ก เขาก็ไม่ค่อยได้รับความรักจากใครนัก ความทรงจำเกี่ยวกับความรักที่ชัดเจนที่สุดในชีวิตของเขาคือจากคุณพ่อ ซึ่งก็มีเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เพียงประมาณ สามสิบ วินาที คือตอนที่เขาอายุ เก้า ขวบ ระหว่างทางไปร่วมงานศพของแม่เลี้ยงเท่านั้นเอง เมื่อฟรานซิสอายุ สิบสอง ปี คุณพ่อของเขาก็จากไปอีกคน เขาร้องไห้ เสียใจ แต่ในใจลึกๆ ก็กลับรู้สึกโล่งอกด้วย ปัจจุบัน ฟรานซิส เป็นศิษยาภิบาล เขาและภรรยาชื่อลิซ่า มีลูกด้วยกันเจ็ดคน เมื่อลูกๆเกิดมา ความรักที่เขามีต่อลูกและความปรารถนาที่อยากจะให้ลูกรักเขานั้น ช่างรุนแรงเอ่อล้น จนเปิดตาใจของฟรานซิสให้เห็นว่าพระเจ้าทรงปรารถนาและรักเขามากเพียงใด ฟรานซิสกล่าวว่า จากประสบการณ์นี้ ผมจึงได้เข้าใจว่า ความปรารถนาของผมที่มีต่อลูกๆ เป็นเพียงเสียงสะท้อนเบาๆของความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีต่อผม และต่อทุกคนที่พระองค์ทรงสร้าง ผมรักลูกๆมากจนเจ็บปวด ในหนังสือเล่มแรกของเขาชื่อ Crazy Love หรือความรักอันบ้าคลั่ง ฟรานซิสเขียนว่า แนวคิดเรื่องความคลั่งรักนี้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ตลอดชีวิตผมเคยได้ยินคนพูดว่า พระเจ้ารักคุณ นี่อาจเป็นคำพูดที่ฟังดูบ้าที่สุด ที่จะพูดว่า พระผู้สร้างนิรันดร์แห่งจักรวาลนี้ ตกหลุมรักผม ควรมีการตอบสนองจากผู้เชื่อ เป็นปฏิกิริยาที่บ้าคลั่งต่อความรักนั้น คุณเข้าใจจริงๆหรือไม่ว่า พระเจ้าทรงทำอะไรเพื่อคุณ ถ้าเข้าใจ ทำไมการตอบสนองของคุณจึงเป็นการเฉยเมยเช่นนี้ เราเห็นตัวอย่างของความคลั่งรักในหัวใจของดาวิด เขารักพระเจ้ามากจนรู้สึกว่าเมื่อใครดูหมิ่นพระเจ้าก็เหมือนดูหมิ่นตัวเขาเอง ในสดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อที่เก้าดาวิดเขียนว่าความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์ได้เผาผลาญข้าพระองค์ ดาวิดร้อนรนเรื่องพระวิหาร เพราะนั่นเป็นสัญลักษณ์ของการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์ ถ้อยคำนี้ถูกนำมาใช้อ้างถึงพระเยซูเมื่อพระองค์ทรงชำระพระวิหาร ตามที่บันทึกในพระธรรมยอห์นบทที่สองข้อที่สิบเจ็ด ด้วยความร้อนใจต่อพระนิเวศของพระเจ้า พระเยซูทรงขับไล่พวกที่แสวงหาผลกำไรจากการนมัสการ พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า ความรักที่แท้จริงต่อพระเจ้าจะส่งผลกระทบต่อการกระทำของเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ด เราเห็นความคลั่งรักของเปโตรที่มีต่อพระเยซู หลังจากพระเยซูเป็นขึ้นจากตาย พระองค์ทรงปรากฏขณะที่สาวกกำลังหาปลา เมื่อยอห์นจำพระเยซูได้และบอกเขาว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เปโตรตื่นเต้นมากจึงรีบสวมเสื้อและกระโดดลงน้ำทันที เขาร้อนรนที่จะเข้าไปอยู่ใกล้พระเยซูให้เร็วที่สุด หลังจากรับประทานอาหารเช้า พระเยซูถามเปโตรสามครั้งว่า เจ้ารักเราหรือ การถามนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบความรักของเปโตร แต่ยังเป็นการเรียกร้องให้ความรักที่เขามีต่อพระองค์กลายเป็นความรักสูงสุดในชีวิตของเขา และในแต่ละครั้งที่เปโตรยืนยันความรักของเขา พระเยซูมอบหมายให้เขาเลี้ยงดูลูกแกะของเรา ดูแลแกะของเรา และเลี้ยงดูแกะของเรา พระเยซูยังบอกเปโตรด้วยว่า ความรักและความร้อนรนของเขาจะมีราคาที่ต้องจ่าย สุดท้ายแล้วจะทำให้เปโตรต้องเสียชีวิต การเป็นสาวกของพระเยซูมีความเสี่ยง แต่เปโตรเต็มใจที่จะให้พระเยซูเป็นความรักสูงสุดในชีวิตของเขา เต็มใจจ่ายราคา และเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ในการรับใช้ด้วยความรัก ในสมัยของดาวิด เราได้เห็นว่าการขาดความเป็นหนึ่งเดียวกันก่อให้เกิดการทำลายล้าง หลังจากซาอูลสิ้นพระชนม์ อิสราเอลและยูดาห์แตกแยกกัน ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สองข้อที่ยี่สิบหก อับเนอร์ร้องถามว่า จะให้เราฆ่าฟันกันเองไปจนถึงวาระสุดท้ายหรือ เสียงนี้ยังคงดังก้องในหูของเราทุกวันนี้ เมื่อเรามองเห็นความขัดแย้งที่ยังคงเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง และในหลายๆที่ทั่วโลก เราควรปรารถนาและแสวงหาความเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยใจที่ร้อนรนด้วยเช่นกัน ความคลั่งรักไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรง แต่เป็นการตอบสนองที่เหมาะสมต่อความรักอันยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้ามีต่อเรา พระองค์ทรงเรียกเราให้รักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ แล้วแสดงความรักนั้นออกมาในการรักและรับใช้ผู้อื่น ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า คุณได้แสดงออกถึงความรักอันลึกซึ้งต่อพระเจ้าในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง และมีส่วนใดในชีวิตของคุณ ปรารถนาจะให้ความรักที่มีต่อพระองค์เพิ่มพูนมากขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณที่ทรงรักเราอย่างลึกซึ้ง ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่โลกนี้จะเข้าใจ ขอทรงกระตุ้นเราให้มีความร้อนรนต่อพระองค์ ขอทรงช่วยเรา ให้รักพระองค์อย่างสุดใจ และรับใช้ผู้อื่นด้วยความรักเดียวกันนี้ และขอทรงใช้เราให้เป็นเครื่องมือแห่งการคืนดี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วนได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ